สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jasmine J ห้าหกเก้า Soul Master ที่ปรึกษาทางด้านความรักแล้วก็การทำงานผ่านประสบการณ์หลักคิดแล้วก็โหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะมาถึงในส่วนของชาวตุลแล้วนะในช่วงรายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะ ช่องนี้เป็นออกเรียกอยากจะเรียกว่าเป็น Modern Astrology อะค่ะ ก็คือผสมผสานหลักจิตวิทยาความคิดแล้วก็โหราศาสตร์ผสมด้วยกัน ไม่ได้อยากให้คุณอะเชื่อในเรื่อง Free Will ให้มากๆทุกอย่างสิ่งเราสามารถกำหนดได้แล้วก็หาความรู้เพิ่มเติมจะดีกว่าเนาะ โอเค ในส่วนของชาวตุลนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กันยาถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะ ตุลหรือว่าชาวซองหรือใครก็แล้วแต่นะ ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีที่สุดอีกหนึ่งปีของคุณ ประสบความสำเร็จการงานการเงินความรักทุกอย่างสิ่งคือเฮงๆปังๆร่ำรวยแข็งแรงทุกอย่างสิ่งคือดีหมดเลยนะคะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านทั้งหลายเนี่ยนับถือเนี่ยค่ะ ดลบันดาลให้ท่านประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องนะคะ โอเค เริ่มกันดีกว่าสำหรับชาวตุลเนี่ยค่ะ ก็มองแล้วว่า ช่วงปีใหม่นะคะ ตั้งแต่ปีใหม่ไป จริงๆต้องบอกว่าปีใหม่ก็ส่วนหนึ่ง แต่ว่าถ้าเราจะดูดวงธีมปีเกิดจริงๆอ่ะ มันต้องดู Solar Return ก็คือตอนที่ดาวอาทิตย์วนกลับมาที่อาทิตย์อีกครั้งหนึ่ง ก็คือหลังตุลาคมไปเนาะ อันนี้จะเป็นการบอกถึงปีใหม่ธีมปีเกิดของคุณที่ชัดเจนมากขึ้น อันนี้เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเล่าให้ฟังนะ ก็ ถ้าตั้งแต่ปีใหม่นะคะ อันนี้มีพฤหัสนะคะ เสาร์นะคะ จะย้ายจากเรือนที่สี่ไปอยู่ในเรือนที่ห้า ที่ผ่านมา สองพันยี่สิบ ลองสังเกตดู บางคนแต่งงาน บางคนมีครอบครัว มีบ้าน ธุรกิจครอบครัว หรือว่าทำอะไรจากที่บ้านค่อนข้างจะจริงจังมากยิ่งขึ้น หลังจากนี้ไปเนี่ย เนื่องจากพฤหัสเนี่ยย้ายไปอยู่ในเรือนที่ห้า ก็ความรักนะคะมีบุตรตั้งครรภ์ได้นะคะ ปุบปับติด หรือถ้าเป็นลักษณะของการต้องไปปรึกษาแพทย์เป็นพิเศษแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน หรือความรักเนี่ยจะมีทั้งแบบ แอล จี บี ที คิว อ่ะ คือคุณสามารถเหมือน Open Mind เปิดใจรับใครเข้ามา บางทีมีคนเข้ามาจีบคุณ จะเป็นเพศเดียวกัน เพศตรงข้ามหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมีโอกาสเนาะ เพราะว่ายูเรนัสเนี่ยอยู่ในเรือนที่ห้า มันเป็นโรแมนต์นะคะ เป็นเรื่องความรักของคุณ ถ้าใครลองลองไปอ่านดูก็ได้นะคะ อันนี้ ปกรณัมเนาะ ก็เขาจะพูดถึงราศีกุมไว้ว่าเป็นหนึ่งใน เขาเรียกว่ากิ๊กของซุสได้ไหม ซุสก็คือเทพของโอลิมปัส เบอร์หนึ่งของโอลิมปัสใช่ป่ะ แล้วสมัยก่อนถ้าใครอ่านปกรณัมเนี่ย เทพของกรีกเนี่ยค่ะ เขาจะไม่ได้แบ่งเพศว่าแบบ เฮ้ยชายชอบหญิงอะไรเงี้ย คือชายชอบชายหญิงแล้วชอบหญิงมันก็มี มันมีมาตั้งนานแล้วด้วยนะคะ แล้วก็คือ ราศีกุมเนี่ย เขาเป็นคนที่เป็นกุมสัญลักษณ์ของกุมนะเขาเป็นหนึ่งใน คนที่ซุสชอบแล้วอยู่ๆอ่ะเฮราก็คือแฟนของซุสเนี่ยจะมาทำร้ายซุสก็เลย เอาตัวของ ราศีกุมเจ้าคนคนที่เป็นกุมเนี่ยนะคะไปอยู่บนท้องฟ้าอันนี้คือเล่าให้ฟังก็เลยทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วความเป็นความเป็นกุมความเป็นยูเรนัสอะไรต่างๆมันคิดอะไรแปลกๆใหม่ๆได้อ่าแล้วมันเกี่ยวข้องกับชาวตุลได้ยังไงเพราะว่ากุมเนี่ยมันจะเป็นเรือนที่ห้าของคุณในเรื่องความรักเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็แล้วแต่ที่ คุณได้เจอค่ะมันจะแปลกแหวกแนวใหม่ๆความรักเนี่ยมาแบบจะเป็นที่บอกไป แอล จี บี ที คิว คือทุกอย่างสิ่งใครจะเข้ามาจีบเรามันมีมีความรู้สึกเปิดใจมากขึ้นนะคะไม่ได้จำกัดเพศเลยแล้วก็ ตั้งครรภ์ปุบปับได้หรือว่าคุณได้มีโอกาสไปทำงานอดิเรกที่มันแปลกแหวกแนวทันสมัยไม่เหมือนใครแบบนี้ได้เหมือนกันก็ลองดูนะว่าได้ทำบ้างหรือเปล่าอยากให้ลองสำรวจนะตอนที่แจงมีดาวมาอยู่ในเรือนนี้ค่ะเป็นลักษณะที่ค่อนข้างแบบเรียนรู้เยอะนะคะเพราะพออีกปีหนึ่งสองพันยี่สิบสองของคุณนะคะมีโอกาสที่จะแปลงจากงานอดิเรกที่คุณทำเนี่ยเป็นงานประจำได้ตอนนั้นแจงคือดูดวงเรียนดูดวงแต่งหน้าทำผมขนมเค้กดีไซน์ทุกอย่างสิ่งแต่ปรากฏว่าที่มันสามารถต่อยอดความสำเร็จได้คือการที่เราเอาโหราศาสตร์การดูไพ่เนี่ยมาเป็นอาชีพจริงๆนะคะอันนี้ปีนี้เลยอยากจะฝากชาวตุลว่าลองทำดูคุณมีโอกาสดีๆเกิดขึ้นแล้วเสาร์เข้ามาเนี่ยคือจริงๆถ้าพูดในเรื่องความรักนะคะจะเป็นลักษณะของคนที่เข้ามาต่างชาติต่างภาษาพ่อม่ายแม่ม่ายหรือว่าเป็นคนที่อายุแก่กว่าหรือถ้าเด็กกว่าก็ต้องแบบเป็นคนที่ดูมีความเป็นภูมิฐานเป็นผู้ใหญ่ค่อนข้างจะสูงอะไรทำนองนี้นะคะหรือถ้าจะแปลว่าเฮ้ยเราค่อนข้างกดดันกับคนที่เข้ามาหรือบางคนบอกว่าเอ้ยฉันไม่มีเลยก็ได้เหมือนกันเพราะเสามันเหมือน มันมันไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งอะแบบนี้มันมีเข้ามาได้อยู่นะอะ พฤหัสอยู่ในเรือนนี้นะตั้งแต่มกราคมถึงพฤษภาคมนะคะแล้วพอช่วงพฤษภาถึงกรกฎาคมพฤหัสเดินเร็วมากเนาะเขาจะอยู่ในเรือนที่หกของคุณก็คือในเรื่องของการงานความสำเร็จชื่อเสียงได้แบบดูแลตัวเองมากขึ้นแต่ทีเนี้ยพอพฤหัสเข้ามาในเรื่องสุขภาพบางคนขยายขนาดคือตัวใหญ่ขึ้นตัวอ้วนขึ้นก็ได้ยกเว้นถ้าคุณจะไปยกน้ำหนักยกเวทเนี่ยก็แบบตัวใหญ่แบบมีกล้ามมากขึ้นก็ได้หรือว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณแบบได้ทำงาน charity มากขึ้นทำนองนี้เนาะพอช่วง สิงหาถึงธันวาคมนะคะพฤหัสมาเดินเขาเดินถอยหลังเนาะก็จะมาในเรื่องของความรักเก่าๆงานเก่าๆโอกาสเก่าๆหรือว่าฮ็อบบี้เก่าๆลองดูว่าตัวเองได้หรือเปล่าหรือความหรือว่าตั้งครรภ์อะไรเงี้ยความคิดอย่างเงี้ยมันจะกลับมาหาคุณได้หรือว่าคนที่เคยจีบคุณแบบเนี้ยเข้ามาก็ได้เหมือนกันหลังจากนั้นพฤหัสเนี่ยค่ะก็ฉากกับยูเรนัสนะคะซึ่งอยู่ในเรื่องของการเงินที่แจงบอกไปคือคุณมีโอกาสที่จะทำเปลี่ยนจากพวกงานอดิเรกของคุณมาเป็นรายได้ให้คุณได้นะคะแล้วยูเรนัสเนี่ยด้วยความที่มันอยู่ในเรือนการเงินถ้าคุณไม่ได้ลงทุนแล้วแบบเฮ้ยความเสี่ยงน้อยที่สุดหรือว่าพวกประกันภาษีกองทุนแบบ บิตคอยน์อะไรที่มันแปลกๆใหม่ๆเนาะจะแปลว่า บางทีอะต้องระวังในเรื่องการเงินของตัวเองให้ได้มากเนาะเพราะว่ามันจะเป็นลักษณะของยูเรนัสเป็นความวุ่นวายเป็นเข้าซ้ายออกขวาได้แล้วมันจะอยู่ไปอีกอย่างน้อยแจงตีด้วยตาเปล่านี้ด้วยความที่ไม่ได้เช็คปฏิทินต้องขอโทษนะคะแต่ว่ามองแล้วน่าจะสามปีเป็นอย่างน้อยอะนะคะตรงนี้ก็ต้องระวังนิดนึงเนาะ แล้วก็เสาเสาเนี่ยเขาอยู่ตรงนี้เมื่อกี้บอกไปแล้วนะคะคือเหมือนกับบางคนเป็นภาระเหนื่อยหนักหรือว่าถ้าแบบอยากมีลูกมันต้องถามว่าได้ไหมมีโอกาสได้แต่ว่าตัวเองต้องรับภาระเรื่องลูกเยอะมากเป็นพิเศษหรือบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องลูกหรือเหมือนกับสมมติว่าคุณ เหมือนลูกคุณจะไปแข่งขันทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วแบบเฮ้ยมันได้ไหมโอกาสได้มีแต่มันรู้สึกว่าต้องพยายามช่วยเหลือผลักดันเขามากๆให้เขาประสบความสำเร็จอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันเนาะแล้วพอหลังจากช่วงประมาณกุมภามิถุนาธันวาเนี่ยเสาร์จะมาฉากกับยูเรนัสก็คือในเรื่องการเงินบางทีสิ่งที่เป็นงานอดิเรก hobby หรือว่าความรักต่างๆมันจะมาด้วยเงินแต่ถ้าเป็นความรักที่มาด้วยเงินถ้าคุณต้องจ่ายเงินออกไปอันนี้ฝากไว้จะเป็นเพศไหนก็แล้วแต่คุณต้องระวังนะคะความรักเนี่ย ถ้าคุณซื้อใจด้วยรักด้วยเงินน่ะ เขาก็จะมาด้วยเงินน่ะคุณต้องหาวิธีการคุณต้อง กำหนด เป้าหมายชีวิตคุณก่อนว่าเฮ้ยฉันอยากให้คนที่เข้ามาฉันน่ะเพราะเรื่องอะไรทำนองนี้เนาะ แต่ถ้าคุณรู้ว่าเฮ้ยมันมีเหลือๆแบบไม่ได้ซีเรียสมากอย่างเงี้ยก็ตามนั้นก็โอเคไม่ได้ว่าอะไรนะคะ เอ่อนั่นแหละไม่งั้นต้องระวังเรื่องการเงินนิดนึงเนาะบางทีคนจะเข้ามาเพราะเรื่องการเงินได้ต้องระวัง <coughs> นะคะ แล้วก็ยูเรนัสนะคะยังอยู่ในพฤษภนะคะองศาที่ เจ็ดถึงสิบห้า องศาก็เรื่องการเงินเงินหมุนหรือว่าเป็นการลงทุน เยอะเป็นพิเศษความเสี่ยงยังมีอยู่นะคะอาจจะต้องเอ่อเลือกความเสี่ยงที่มันน้อยๆนิดหนึ่งก็ดีเหมือนกันนะคะแล้วก็เนปจูนเขาก็ยังอยู่ในเรื่องของการงานนะคะบางคนอาจจะต้องไป healing เยียวยาจิตใจคนอื่นๆนะคะหรือว่าอาหารเครื่องดื่มของเหลวเกี่ยวข้องกับน้ำติดน้ำใกล้น้ำได้ถ้าไม่งั้นจะแปลว่าให้ระวังเรื่องการโดนหลอกนิดนึงโดนเอาเปรียบนะคะ บางคนบอกว่าเฮ้ยผมไม่ได้โดนหลอกหรอกแต่ว่า อ่ามันเป็นสิ่งที่ผมก็รู้อยู่แล้วอะไรเงี้ยบอกมันกับบางทีเรา เราอ่าเหมือนกับชอบช่วยอ่ะบางทีจนลืมการที่จะ set boundary ให้ตัวเองแบบว่าขอบเขตที่ตัวเองรู้สึกว่าเฮ้ยแบบนี้ไม่ได้แล้วนะอะไรทำนองนี้นะคะให้ตัวเองก็ต้องระวังนิดนึงเนาะแล้วก็พลูโตนะคะยังอยู่ในเรือนที่สี่นะคะเรื่องครอบครัวนะคะ connection ต่างๆนะคะอาจจะมีเหตุให้ต้องเปลี่ยนแปลงมาตั้งสักพักใหญ่แล้วแหละแต่เป็นภาวะที่ หลายคนจะต้องจริงจังซีเรียสมันเป็นการเปลี่ยนแปลงต้องค่อยๆเปลี่ยนอะเพราะว่ามันอยู่มายาวนานเนาะ ยี่สิบสามสิบ ปีเนี่ยพลูโตอยู่ในเรือนนี้บางคนเกิดมามันอยู่ในช่วงที่ครอบครัวต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงพอดีอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันอ่าโอเค Lunar Node นะคะเขายังอยู่ในเรือนที่เก้ากับเรือนที่สามของคุณนะคะบางคนนะคะอยากจะเดินทางไกล ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิเรียนต่อระดับสูงทำออนไลน์ก็ได้นะคะ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่คุณเหมือนกับต้องมาเรียนรู้อย่างน้อยในรอบปีนี้ค่ะ การสื่อสารการติดต่อแบบนี้ค่อนข้างจะเยอะนะคะ ได้ทำทำแล้วสำเร็จนะ แล้วก็ Eclipse นะคะ หลักๆ ยี่สิบหก พฤษภาคม Lunar Eclipse ก็เกิดในเรื่องของเดินทางนะคะ เรียนต่อคอร์สสั้นๆได้นะคะ ซึ่งสิ่งนี้มันจะไปต่อยอดให้คุณแบบไปเรียนไกลๆยาวๆแบบเนี้ยได้เหมือนกันเนาะ แล้วก็พอ สิบ มิถุนายน Solar Eclipse ก็ในเรื่องของการเรียนการเดินทางนะคะ เป็นธีมของเป็นปีของการเดินทางนะสำหรับชาวตุลนะ หรือไม่ก็การทำอะไรออนไลน์สอนเขียนขายออนไลน์แบบเนี้ย ก็ได้เหมือนกันนะ สิบเก้า พฤศจิกายนก็ Lunar Eclipse เกิดขึ้นในพฤษภคู่พฤษภกับ พิจิกก็คือเรื่องการเงินนะคะ สิ่งที่คุณทำเนี่ยมันเป็นการได้เริ่มความคิดในเรื่องของการลงทุนระยะยาวนะคะ passive income นะคะฉันก็ว่าทำแล้วมันต่อยอดความสำเร็จได้นะคะ แล้วก็ สี่ ธันวาคมก็คือ Solar Eclipse เกิดขึ้นในเรื่องของ การเรียนการเดินทางการสอนอีกแล้วนะคะ ก็ถ้าคุณต้องทำสิ่งนี้ค่ะ ติดต่อสื่อสารพูดคุยขายสอนเขียนแปลล่ามนะคะ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นทักษะ communication เป็นนักข่าวอย่างเงี้ยก็ได้นะ มันจะเหมาะกับคุณมาก เหมือนกับพูดคุยติดต่อนะคะ เขียนก็ดีเหมือนกันนะคะ ศุกร์ถอยหลัง ศุกร์ถอยหลังมีอิทธิพลกับชาวตุลเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะเป็นดาวเจ้าเรือนด้วยเนาะ เขาถอยหลังเนี่ย ปีหน้าเนี่ยจะเป็นช่วงวันที่ สิบเก้า ธันวาคมนะคะ เกิดขึ้นในเรือนที่ สี่ ของคุณเองนะคะ คนที่มีปัญหาครอบครัวนะคะ ถ้าแบบสมมติว่าระหว่างปีต้นปีได้ห่างกัน ปลายปีมีโอกาสวนกลับเข้ามาเคลียร์ใจกันได้ หรือแม้แต่ว่าการเงินที่เกี่ยวข้องกับเรื่องครอบครัว เรื่องบ้านธุรกิจครอบครัวเนี่ยค่ะ สิ่งที่อยากจะทำในอดีตมันจะวนกลับมาให้คุณได้ทำได้นะคะ ไม่เหมาะกับการลงมือทำอะไรใหม่ๆช่วง สิบเก้า ธันวาคม หรือใครจะศัลยกรรมความสวยความงามก็แล้วแต่เนาะ อันนี้พอช่วงศุกร์ถอยหลังไม่แนะนำนะคะ พุธถอยหลัง สาม รอบด้วยกันปีนี้ก็ตั้งแต่ สามสิบ มกราคมถึง ยี่สิบ กุมภาพันธ์นะคะ อันนี้รอบแรกนะคะ ถอยในเรื่องความรักนะคะ คนเก่าวนมาสูงมากๆ แล้วพอหรือว่า งานอดิเรกเดิมๆนะ วนกลับมาให้ได้ทำเนาะ สามสิบ ถัดมาขอโทษ ยี่สิบเก้า พฤษภาถึง ยี่สิบสอง มิถุนายนนะคะ ถอยในเรื่องของการเรียนนะคะ การเดินทางไกลนะคะ ติดต่อสื่อสาร online business ต่างๆนะคะ สามสิบ กันยายนถึง สิบแปด ตุลาคมนะคะ อันนี้ถอยในราศีตุลนะคะ ก็ อยู่ในเรือนตัวคุณเองนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับมาคิดทบทวนนะพุธถอยหลังเนี่ยจริงๆ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นอ่ะคือจริงๆไม่ว่าดาวไหนเดินถอยหลัง เขาบอกว่าให้ขึ้น prefix เป็นคำว่า re ก็คือการกลับไปทำอีกครั้งหนึ่ง แล้วตามด้วย verb นั้นๆ เพราะฉะนั้นนะคะ จังหวะนั้นเหมือนกับคุณคงต้องกลับไปคิดทบทวนสิ่งที่ตัวเองทำมาทั้งปีเลยก็แล้วแต่เนาะ แล้วก็ความรัก การงาน การเงินมันเหมือนกับต้องกลับไปซ่อมแซมหรือว่าทำสิ่งเก่าๆที่คุณค้างเอาไว้นะคะ ไม่เหมาะกับช่วงเวลาที่จะทำอะไรใหม่ๆเนาะ อ่ามาดูรายเดือนกันนะคะ ตรงนี้ เอ่อใบแรกนะคะ Wheel of Fortune เห็นไหมเอ่ย ตึ๊ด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 ก็เป็นกงล้อโชคชะตานะคะ ทุกอย่างสิ่งมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงหมุนเวียนนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่ๆ มีโอกาสได้เรียนต่อระดับสูงนะคะ ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้ด้วยความรู้ของตัวคุณเองนะคะความรักเนี่ยก็มีโอกาสได้เจอพวกธนูพวกต่างชาติแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ เดือนที่สองได้ไพ่ Justice เป็นไพ่ตัวตนของคุณเองนะคะ ก็ใครที่อยากทำสัญญาต่างๆ โอกาสได้สมัครงานได้ไหมได้อยู่แล้วค่ะ เพราะมันเป็นการทำสัญญาเกิดขึ้นกู้ยืมเงินก็ได้นะคะ ความรักอาจได้เจอคนที่มาจากในพวกศาลอัยการทนายกฎหมายอย่างเงี้ยก็ได้ ทหารตำรวจก็ได้ถ้าเขาต้องเรียนรู้เรื่องกฎหมายเนาะ เดือนที่สามนะคะไพ่เดทนะคะ จบแล้วก็เริ่มต้นใหม่นะคะบางคนอะไรที่มันมีปัญหาอยู่แล้ว มันจำเป็นต้องจบ สมมติว่าคุณจะออกไม่ออกดีเรื่องงานเนี่ย ออกแล้วก็เริ่มต้นใหม่ค่อนข้างจะสูงเหมือนกันนะคะ ก็ความรักเจอพวกคนที่ทำงานสายกู้ภัยกู้ชีพหมอพยาบาลทหารตำรวจแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ พิจิกก็ได้เหมือนกันนะคะ เดือนที่สี่นะคะ Page of Wands นะคะ เป็นจังหวะที่มีความคิดไอเดียเรื่องงานเกิดขึ้น หรือว่าสิ่งที่คุณทำคุณชอบมากๆ มี passion มากๆ อยากทำอาจจะเกี่ยวข้องกับลูก เกี่ยวข้องกับเด็กเป็นพิเศษในช่วงเวลานี้นะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ เดือนที่ห้า The Chariot นะคะ ก็เกี่ยวข้องกับการเดินทางไกลไปต่างประเทศ การใช้เหตุผลนะคะ การสมดุลนะคะ มันเป็นไพ่นักรบอะที่คุณสามารถทำได้สำเร็จ ไพ่ใบนี้จะเกี่ยวข้องกับสายพวกวิศวกรก่อสร้างก็ได้เหมือนกันนะคะ ใครที่เข้ามานะ หรือว่าราศีกรกฎนะคะ เดือนเมเจอร์มาเต็มเลยนะคะ เดือนที่หกนะ Judgment นะคะ เป็นการได้รอคอยสิ่งที่คำประกาศที่เราจะไปทำเอาไว้เนี่ย มันได้คำตอบในช่วงเวลาเร็วๆนี้นะคะ รู้แล้วว่าต้องทำยังไงต่อ หรือว่าสิ่งที่ความรักเนี่ยเหมือนกับจะเอายังไง จะไปต่อไม่ไปต่อ คุณได้รู้แล้วช่วงเวลานี้ เดือนที่เจ็ดนะคะ Queen of Swords นะคะ ระวังเรื่องคำพูดนิดนึง บางทีพูดกันตรงมากๆ ถามว่าคุณเป็นคนที่ดีเก่ง มีความเป็นผู้นำไหม ใช่ ตุลเนี่ยเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำมาก แต่คุณน่ะจะใช้คำว่า tricky ก็ไม่เชิง คือคุณจะให้คนอื่นน่ะยอมรับก่อน แล้วคุณถึงจะแบบยอมรับเนี่ยหรอกไหม แล้วคันที่เป็นตุลก็ต้องแบบมีทำมาเป็นคู่ๆ ต้องแบบ ฉัน ฉันจะเป็นคนที่นำเธอนะ แต่ว่าฉันจะมีไอเดียมานำเสนอ แล้วเอานี้จะยกตัวอย่างให้ฟัง สมมติว่าบางคนถ้าคุณ ต้องไปเดียวกับใครเนาะ เทคนิคเขาบอกว่าให้หาข้อเสนอที่คุณรู้สึกว่าอยากจะทำอยู่แล้ว สาม ข้อ แล้วไปให้คนอื่นเลือก ไม่ใช่แบบไปถามแล้วให้คำคนอื่นเขาตอบมาแบบนี้มันก็ไม่ใช่คำตอบของคุณใช่ป่ะ หรือว่าตัวคุณเองก็ต้องแบบว่าหาช้อยที่มันน่าจะเป็นข้อเสนอที่เออยังไงในหนึ่งในสามเนี่ยก็เป็นสิ่งที่คุณอยากต้องการอยู่แล้ว ลักษณะของตุลนะโดยมากจะเป็นแนวๆเนี้ยแบบว่าเฮ้ย เราจะเป็นผู้นำนะ แต่เราอ่ะก็อยากให้เธอยอมรับก่อนกับสิ่งนั้น แล้วก็ โดยมากเหมือนกับเป็นการไม่เชิงว่าถามชี้นำหรอก แต่ว่าก็ให้เขาตัดสินใจเพื่อเป็นคำตอบของคุณเองทำนองนี้นะคะ แล้วก็พอเดือน ที่แปดนะคะ ตรงนี้ Knight of Pentacles เดินทางขยันหางานหาเงินเยอะเป็นพิเศษเนาะ ธาตุดินเด่นนะคะ กันย์พฤษภมังกร เดือนที่เก้า สามดาบ ระวังภาวะเสียใจเนาะ อกหักซึมเศร้า หรือแม้แต่ว่า มันมีปัญหาเกิดขึ้น หรือมันมีค่อยความไม่สบายใจเกิดขึ้น ทะเลาะกับใครสักคนแบบนี้ก็ได้ หรือว่าไม่เป็นไปตามที่คุณต้องการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เนาะ แล้วก็เดือนที่ สิบนะคะ หกเหรียญเกิดขึ้นก็ ภาวะเหนื่อยใจ ลำบากใจ ท้อแท้ใจแบบนี้เป็นพิเศษนะคะ ทำบุญเยอะๆนิดนึงก็ดีเหมือนกันเนาะ มันเป็นเหมือนกับปิดทองหลังพระให้มากกว่ารับอย่างเงี้ยนะคะ ทำบุญเยอะๆ ใครมาขอเงินก็อาจจะไม่ใช่ช่วงจังหวะที่ดีนะคะ ในการจะให้ใครหยิบยืมเงินเนาะ แล้วก็เดือนที่ สิบเอ็ดนะคะ สองเหรียญหมุนเงินหรือว่าเป็นภาวะสอง option เข้ามาในชีวิตเลือกไม่ได้ว่าจะเอายังไง และเดือนสุดท้ายตรงนี้ได้เป็น ห้าถ้วยนะคะ ภาวะเศร้าใจเกิดขึ้นเนาะ มันเหมือนกับได้ไม่ตามที่คุณต้องการ แล้วก็ มันเหมือนกับคุณยังติดอยู่กับโอกาสที่มันพลาดพลั้งเสียใจไปอะนะคะ แต่ว่าอยากให้คุณรู้ไว้ว่าจริงๆมันมีความหวัง มีความความเขาเรียกว่าสิ่งที่คุณคาดหวังจริงมันยังมีโอกาสดีๆมันยังมีอยู่ อย่ายึดติด อะไรก็แล้วแต่ใดๆก็ตาม เวลาที่คุณเองมี option ในชีวิตอะชีวิตคุณก็จะง่ายขึ้นถูกไหม เพราะฉะนั้นไม่เป็นไรค่ะ ยังไงก็ หา option ให้ตัวเองก็จะดีที่สุดเนาะ อันนี้บอกไปแล้วว่า เดือนที่สิบตุลาคมเนาะ ก็ หลังเดือนที่สิบไปจะเป็นช่วงที่เปลี่ยนกับของคุณจริงๆ โซล่ามา return เรือนตัวคุณเองแล้วนะ แล้วก็ถ้าจะเห็นเรือนตอนช่วงที่ดาวย้ายไปอยู่เรือนสิบสองเนี่ย ภาวะซึมเศร้าเสียใจแบบเนี้ยอาจจะเกิดขึ้นได้ ก็ต้อง ใช้คำว่าไง เจริญสติเยอะๆอ่ะ เออ แล้วก็ทำ พยายามเหนี่ยวนำสิ่งที่มันดีๆเข้ามานะคะ ดวงส่วนหนึ่ง ดวงดาวส่วนหนึ่ง แต่สุดท้ายแจงเองก็เชื่อว่า free will ทุกคนมันเลือกได้นั่นแหละ คุณเลือกได้ว่าคุณจะมีความสุข หรือว่าคุณจะ ปล่อยให้มันไหลไปตามธรรมชาติ หรือว่าเสียงนก เสียงนก เสียงกา เสียงใครก็แล้วแต่พูดถึงคุณอย่างเงี้ย มันอยู่ที่คุณเลือกได้ ทุกอย่างสิ่งคุณกำหนดเอง เพราะคุณเองเป็นหมอดูที่แม่นที่สุดเนาะ โอเค ขอบคุณทุกคนนะคะ ชอบไม่ชอบยังไง ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ ให้แจงได้นะคะ จะได้ปรับปรุงเนาะ ตรงนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ จะมีแฟนไหม เขาจะเป็นคนดีไหม รูปพรรณสันฐานเขาจะเป็นอย่างไร หรือ
Okay, but I want to make sure that happens because I don't want to be
คนที่เข้ามาเนี่ยใช่ เนื้อคู่หรือเปล่า
you, and
ก็ต้องบอ กว่าคำถามพวกนี้นะคะ
it, even if
จะหมดไปสำหรับคนที่สนใจในส่วนของ
wants to close, I don't
โหราศาสตร์ตะวันตก
I want to get this done,
ในเรื่อง ความรักนะคะ
but I just want to make sure that, um,
มีข่าวดีมา บอกค่ะ
you know,
แจงกำลัง จะเปิดคอร์สโหราศาสตร์
that, you know, we're trying to get, you know, we're getting
ตะวัน ตกคู่รักนะคะ
the wire transfer.
ให้กับ
It's all secure,
ท่านผู้ฟังนะคะ เผื่อว่าผู้ใดที่มีความสนใจนะคะ
everything is documented.
เนื้อหานะคะที่จะสอนเนี่
It should happen, but I just want to make sure that
ย ก็จะ เป็นในส่วนของการอ่านดวงความรัก จาก Natal Chart ก่อนเลยแล้ว
somehow or another there's continuity here. I want to make sure that his attorney
ก็การอ่านดวงความรักจาก Synastry Chart
calls you or you call him, and I get this to happen when it
จาก Composite Chart การดู Soulmate การดูการแต่งงานนะคะ
Okay. I don't want to take it's I'm exhausted too.
ก็เผื่อถ้าใคร สนใจนะคะ ทัก แจงมาได้นะคะ ขอบคุณ ค่ะ
Yeah, I'm exhausted. Thanks.